สวัสดีครับผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์ 1999 นะฮะ วันนี้อยู่กับ NISSAN TEANA ปี 2010 เกียร์ออโต้เครื่อง 2,000 เบนซิน นะแล้วก็สภาพเนี่ยทั้งนอกทั้งในเนี่ยสวยกิฟเลยนะโดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยนะไม่มีอะไรตายด้านในแล้วก็กระจังหน้าก็เหมือนกัน กระจังหน้าใสสวยไม่มีแตกหัก ไฟอีกด้านหนึ่งก็ใสสวยไม่มีแตกหักสะอาดไม่ต้องขัดอีกแล้ว นะไฟสปอตไลท์ก็ใสเหมือนกันแล้วก็โครเมียมตรงนี้ยังอยู่แล้วก็ไม่มีรอยเบียดเลยสักนิดเดียว แล้วก็พลาสติกด้านในตรงนี้ สีดำๆเนี่ยยังอยู่นะไม่มีแตกหัก โครเมียมฝั่งนี้ก็ยังอยู่เหมือนกันไฟสปอตไลท์ก็ยังอยู่ไม่มีแตกหักไม่มีทะลุเลยแล้วก็ไม่ต้องขัดอีกแล้ว เรามาดู body กัน body เนี่ยทรงเป็นทรงเลยแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิม นะ โครเมียม คิ้ว ตรง body เนี่ยยังอยู่แล้วก็ไม่เคยถูกลอกออกมาแต่งใหม่นะ ทรงรถนี่เป็นทรงเลยแล้วเป็นสีดำเงา นะสวยมาก ไฟตรงกระจกก็ไม่มีรอยแตกหักเลยสำหรับคันนี้ ส่วนไฟท้ายก็เหมือนกันไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักใสกิ้งแดงไม่มีลายตายด้านในโครเมียมด้านล่างเนี่ยไม่มีรอย ขีดข่วนไม่มีรอยเบียดเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีนะ ไฟด้านนี้ก็เหมือนกันใสกิ้งไม่มีลายตายด้านในแล้วก็โครเมียมก็ยังอยู่ โอเค มาต่อ สำหรับด้านนี้ก็เหมือนกันล้อเดิม โครเมียมอะไรเป๊ะไม่เคยถูกถอดออกมาเลย สำหรับใครที่กำลังหารถขนาดกลางใช้เนี่ยเป็นมือสองเนี่ยราคา 300,000 กว่าๆเนี่ยแล้วคุณดันมีรถที่คุณอยากจะแลกเนี่ยคุณเอามาเลยถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มเงินให้ สำหรับภายในเนี่ย แผงประตูเนี่ยสีออกครีมๆสวยกิฟสะอาดริ้วรอยอะไรต่างๆไม่มีนะ มือจับประตูโครเมียมเนี่ย ยังใสอยู่เลย ลายไม้ไม่มีลอกกระจกไฟฟ้าอยู่ครบไม่มีแตกหัก ลำโพงด้านล่างเนี่ยไม่มีทะลุ โซนด้านล่างเนี่ยสวยเลย รูตรงนี้นะครับ ไม่มีแห้งกรังแล้วก็แตก ไฟยังติดอยู่ครบแล้วก็กรอบไม่มีแตกหัก อันนี้ช่องแอร์นะกับลายไม้แล้วก็ปุ่มอันนี้เป็นรุ่น Engine Start ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ก็มีฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้าย นะแล้วก็มีปรับระดับไฟตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เสียบกุญแจได้นะ คอนโซลหน้าเนี่ย มีรอยขีดข่วนเนี่ยไม่มีเลยคันนี้ปกติรอยขีดข่วนจะต้องมี คันนี้ไม่มีเลยแล้วลำโพงเนี่ย ไม่เคยถูกถอดออกมาซ่อมไม่เคยแตกหักลำโพงตรงนี้ก็เหมือนกันฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะ โอเคพวงมาลัยนี่สวยแล้วก็มีแอร์แบ็กโลโก้นิสสันยังอยู่มีมัลติฟังก์ชันภายในด้วย อันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังเดิมนะครับสภาพไม่มีขาดเลย นะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยแต่ฆ่าเชื้อโรคให้แล้วนะพวกนี้เบาะถึงจะเช็ดแค่น้ำเปล่าอ่ะ ไม่มีขาดปีกไม่มีล้ม อันนี้คือพรมเนี่ยพรมที่ไม่ใช่ของเดิมของเขาอาจจะมีรอยถลอกบ้างนะครับรอยขีดข่วนรอยขาดนะ แล้วก็บันไดเนี่ยสวยเลยบันไดตรงเนี้ย สวยเป๊ะเลยนะ ช่องแอร์ตรงนี้ก็ไม่มีทะลุไม่มีแตกหักแล้วก็จอก็ยังอยู่ใช้งานได้ปกติ ปุ่มอะไรตรงจอเนี่ยไม่มีสีถลอกเลยแล้วก็ ปุ่มสวยนะครับ ไม่มีแตกหักเลย ลายไม้ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ ลายไม้ไม่มีแตกหักเลยตรงนี้มีแอร์แบ็กด้วยช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเหมือนกัน แล้วก็อันนี้โซนวิทยุเนี่ยปุ่มอ่ะมันจะหายไปอันนี้ผมกำลังสั่งซื้อให้นะเดี๋ยวเอามาใส่ให้ ปุ่มก็จะเหมือนกับด้านนี้นะครับปุ่มดำๆนะ แต่ว่าปุ่มอื่นเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะครับ เกียร์เนี่ยจะมีถลอกตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะจัดการทำสีให้ นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยที่จุดบุหรี่เนี่ยหายไปแต่ว่าที่เขี่ยเนี่ยยังอยู่นะครับที่เขี่ยยังอยู่ถอดออกได้ อันนี้ก็คือโซนเกียร์นะลายไม้โซนเกียร์เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะที่ใส่น้ำนะครับไม่มีแตกหักนะสภาพเดี๋ยวเก็บความสะอาดให้นะ โอเคแล้วก็มาต่อที่เท้าแขนเนี่ยจะมีรอยตำหนิตรงนี้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสีเนี่ย สีไม่มีแบบว่าไม่มีลอก สีไม่มี ซีดเลยนะ ใช้ได้แล้วก็สามารถเปิดใส่ของใช้งานได้ปกติเลยนะครับไม่มีแตกหัก โอเค แล้วก็กระจกตรงนี้บังแดดอยู่ตรงนี้นะครับบังแดดกระจกข้างในไม่แตกฝายังอยู่ครบเลยคันนี้แม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะปกติหลายๆคันแล้วที่ฝาแม่งหายไป นะแล้วก็ที่ใส่แว่นหรือคุณจะใส่อย่างอื่นก็ใส่ได้นะครับ ไฟติดหมดนะข้างหลังก็ติดนะครับ ข้างหลังก็ติด โอเคปิดแม่งไว้ กระจกด้านนี้ก็เหมือนกัน กระจกฝาด้านนี้ไม่มีหายไม่มีแตกหักเลย อึ๊บ ข้างในนี้สะอาดเอี่ยมเลยแล้วก็ลิ้นชักเนี่ยเปิดได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปต่อข้างหลังกันมือจับนะฮะมือจับก็ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ตรงนี้ นี่ไม่มีสีซีดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ลายไม้ไม่มีแตกหัก หนังตรงนี้ไม่มีขาดเลย ไม่มีขาดไม่มีขาด ลำโพงไม่มีแตกหัก อาจจะมีรอยตรงนี้บ้างนะครับมีรอยตรงนี้ตำหนิเท่านั้น ฝาด้านล่างตรงนี้ยังอยู่นะครับอันนี้จะเป็นรอยตำหนิรอยขาดนะจะอยู่ตรงนี้แล้วพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บความสะอาดให้ นะฮะ บันไดก็สวยใช้ได้ เบาะหลังนี่หนังสะอาดไม่มีฉีกขาดเลย ออกเป็นสีครีมนะครับแล้วก็มาดูนี่กัน อันนี้ก็คือที่ใส่แก้วนะฮะสะอาดไม่มีแตกหักไม่มีขาด แล้วนี่เปิดได้นะแล้วก็คุณจะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่อาหารสดได้หมดแล้วแอร์เนี่ยที่เป็นแอร์หลังตรงเนี้ย ก็จะฉีดเข้าไปข้างในนะฮะความเย็นจะเข้าไปของคุณจะไม่เสียหายช่องแอร์ไม่มีแตกหักด้วยนะ โอเคปิดไว้เหมือนเดิมนี่แหละ แล้วก็นี่ครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะด้านล่าง แล้วตรงนี้ยังไม่มีห้อยเลยนะไม่มีห้อยเลย โอเคอันนี้ก็ หนังสวย ไม่มีขาดเลยเดิมๆแบบนี้เลยมือจับประตูใช้งานได้ปกติแล้วก็ ที่จับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่มีแตกหักอาจจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะลายไม้ยังอยู่ครบกระจกไฟฟ้าฝั่งนู้นก็มีนะปุ่มไม่มีแตกหักลายไม้ไม่มีแตกหัก แล้วก็หนังก็สวยนะครับไม่มีขาดเลย ลำโพงก็ไม่มีทะลุ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีห้อยนะ ไม่มีห้อย เบาะด้านนี้ก็ไม่มีขาด โอเค แผงประตูด้านนี้สวยเลยนะ มือจับ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ตรงนี้ที่จับตรงนี้ ไม่มีแตกหักเหมือนกันนะไม่มีตำหนิเลย หนังสวยลายไม้อยู่ครบ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติปุ่มไม่มีแตกหัก ไฟด้านล่างเนี่ยยังอยู่ติดอยู่กรอบก็ยังอยู่เหมือนเดิม ลำโพงด้านนู้นก็เหมือนกันไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ แล้วก็นี่ครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เห็นชัดๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนสักนิดเดียว แล้วก็เบาะก็เหมือนกันเบาะด้านนี้จะเป็นเบาะธรรมดา นะแต่เป็นเบาะหนังที่สวยงามมาก สะอาด บันไดด้านนี้ก็สวยเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้ครับสภาพห้องเครื่อง 2,000 เบนซินฝาสวยมากไม่มีแตกหักแล้วก็ ไม่ได้ลงน้ำยา นะครับไม่ได้ลงน้ำยาเลยสักนิดเดียวทุกอย่างเลย รอยอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลย ดำเมี่ยมแบบนี้นะดำเมี่ยมแบบใช้แค่น้ำเปล่าล้างอย่างเดียวสำหรับ NISSAN TEANA คันนี้เนี่ยราคาที่ 367,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ยินดีแลกรถนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ย เราไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ฟรี W Smart 1 ปีเต็มๆไปเลยสำหรับคันนี้แล้วก็ผ่อนเนี่ยโอ้โหโคตรสบายกระเป๋าเลยว่ะผ่อน 6,754 บาท 60 งวดเท่านั้นนะสำหรับ NISSAN TEANA ปี 2010 คันนี้ นะครับก็ใครเนี่ยที่กำลังมองหารถใหญ่ขึ้นเพราะว่าขนาดของครอบครัวคุณเนี่ยใหญ่ขึ้นลูกเยอะขึ้นนะลูกโตขึ้นแล้วเนี่ยคุณมาเลยเอารถของคุณมาแลกผมก็ยินดี นะครับรถเก่ารถใหม่ได้หมดรถคลาสสิกรถที่คุณพ่อคุณอาจจะไม่ใช้รถที่ปู่ย่าตายายไม่ใช้เป็นมรดกอะไรแลกมาได้หมดเลยส่งรูปมาหรือว่าจะขับมาให้ดูเลยก็ยิ่งดี นะครับแล้วก็ใครสนใจเนี่ยโทรมาเลย 0815198985 พี่พันดีพนรัตน์ 1999 0813142568 เคมอรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ มาดูรถมาลองขับได้เลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับไอที่คิดอยากจะออกรถเพื่อกับปีใหม่เนี่ยรีบมานะอย่าให้เกินวันที่ 15 เป็นไปได้นะหลังวันที่ 15 ก็ได้แต่ผมก็ ไม่ชัวร์เรื่องเครดิตของแต่ละคนว่าเฮ้ยคุณอาจจะเครดิตไม่ดีอาจจะต้องส่งเอกสารเพิ่มแล้วมันจะทำให้ยืดเยื้อไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อยากมาให้เร็วที่สุดสำหรับใครที่อยากได้รถก่อนปีใหม่เนี่ยคุณรีบมาเลย คุณมาจัดก่อนก็ได้แล้วรถคุณยังไม่เอาไปฝากไว้ที่เต็นท์ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะรถคันนี้แม่งโคตรหลอยเลยว่ะรีบๆมาเอาเลยคันนี้สีดำอย่างนี้เลยนะครับเงามากสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมยินดีส่งให้นะคุณไม่ต้องกังวลนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ